สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้มาพบกับเราในหน้าจอมือถือของเราเอง ก็ หลังจากที่เราลงคลิปไปหลายคลิปแล้วก็จะมี หลายๆคนเรียกร้องมาว่าให้เราแจกเชดเดอร์แจกรีสอร์ทแพคหน่อย โอเค วันนี้เราก็จะมาแจกตามคำขอนะคะ ก็เป็นวันนี้จะมาแจกเป็นรีสอร์ทแพคเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเชดเดอร์จะไว้คลิปหน้าเนาะ โอเค วันนี้ก็เริ่มกันเลยดีกว่า ไปเข้ามาที่ลิงก์นี้นะคะ เป็นลิงก์ของ รีสอร์ทแพค นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนสามารถกดไปแล้วก็กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามเราไปได้เลย โอเค เมื่อเรากดเข้ามาในลิงก์แล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมานะ ลงมา เกือบสุดนะทุกคน ลงมาเรื่อยๆตามเราเลยก็ ลงมานี่ พอเรากดเลื่อนลงมาแล้วเราก็จะเจอกับอันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะวงให้ทุกคนดูนะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ให้ทุกคนกดไปที่อันแรกนะคะ มันจะมี2อันเนาะ เราก็เลือกที่อันแรกเลยนะคะ โอเค กดตามเราไปได้เลยนะคะ โอเค เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้ขึ้นมา ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ก็กดไปนะคะ เสร็จแล้วก็รอดาวน์โหลดสักพักนะคะ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จก่อนนะคะทุกคน ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เมื่อเรากดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดตรงนี้เลยค่ะ กดตามเราไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้ พอเด้งมาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราก็กดอันแรกนะคะ นี่ตามลูกศรของเราเลย กดเข้าไปเลยค่ะ โอเค เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาที่ตรงนี้นะคะ พอเด้งมาอย่างนี้เราก็กดไปที่ Google Chrome ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้คือเราอะโหลดไปแล้วหลายครั้งแล้วนะคะ ก็มันเลยขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราโหลดอีกครั้งก็ได้ค่ะทุกคน โอเค เราก็โหลดมาอีกครั้งเนาะ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ อันนี้ก็เป็นหน้าดาวน์โหลดเนาะ ก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาเจอกันที่นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น RS File Explorer นะคะ ก็ทุกคนสามารถไปโหลดได้นะคะที่ Play Store นะคะ พิมพ์ตามชื่อนี้ไปเลย ทุกคนพิมพ์ตามชื่อนี้ไปใน Play Store ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูหน้าตาของแอปด้วยนะคะว่าเป็นแบบไหน ก็ดูให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดโหลดมาได้เลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเราก็มาที่หน้าแรกนะคะ ก็กดอันนี้เลยนะคะ โอเค เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เราก็กดคลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับนี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราไปโหลดมาเมื่อกี้ก็คือตัว รีสอร์ทแพค ของเราเอง ก็เราก็ได้มาแล้ว แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะทุกคน เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นตัวเกม Minecraft นะคะ แล้วก็ขีดถูกนะคะ ที่ตัวเกม Minecraft แบบนี้ แล้วก็กดเฉพาะครั้งตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเข้าไปที่หน้าตัวเกม Minecraft ของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอโหลดสักพักหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อเรากดเข้ามาในตัวเกม Minecraft ของเราแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนที่เราได้ลงไปเมื่อกี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราใช้เป็น Minecraft ของแท้นะคะ ที่ซื้อมาจาก Play Store นะคะ ส่วน Minecraft ของเถื่อนอันนี้เราไม่รู้นะ เราไม่เคยทำนะคะ โอเค จากนั้นกดมาที่ Setting นะคะ ตามเราเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ ตามที่เราวงกลมเลย จากนั้นเราก็เข้ามาใส่เป็น Resource Pack ของเราเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย นี่ตามรูปนี้ เดี๋ยวเราจะวงให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็เป็นตัวนี้นะคะ จากนั้นก็คลิกเพื่อใส่เข้าไปในตัวเกมของเราได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราใส่เรียบร้อยเราก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ เราก็ดูได้เลยว่าเราใส่หรือยัง โอเค แบบนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่หน้าตัวเกมใหม่ แล้วก็ไปสร้างโลกใหม่กันดูนะคะ หรือว่า ไปใส่ในโลกที่เราอยากจะเล่นกันได้เลยนะคะ จังหวะนี้ไปที่ Play ค่ะ แล้วก็จากนั้นกดเข้ามาแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาไปใส่ในแมปไหนดีนะ โอเค เราก็ เลือกได้เลยตามใจชอบของเรานะ ส่วนเราก็จะหาใส่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่เราก็เมื่อเราอยากจะใส่ตรงนี้นะ เราก็กดไปที่ลูกศร เอ้ยไม่ใช่ลูกศรดินสอนะคะ กดมาที่รูปดินสอแล้วเราก็ กดเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นตัว รีสอร์ทแพค ขึ้นมานะคะ นี่เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วเราก็ทำการใส่เลยนะคะ อันนี้แล้วก็นี่นะคะ นี่คือตัว รีสอร์ทแพค ของเรานะ แล้วก็กดใส่เข้าไปเลย ถือว่า เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เมื่อเรากดใส่ไปแบบนี้แล้ว เป็นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้น เราก็เริ่ม สร้างโลก เริ่มเล่นในโลกของเราได้เลยนะคะ กด play ไปเลยค่ะ โอเค ระหว่างนี้ก็ขอรอสักพักนะคะ เพื่อให้โลกของเราโหลด แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เมื่อเรารอสักพักแล้วก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้นี่ทุกคนจะสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยนะว่า ตัวเกมของเรานะบล็อกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะ จะมีความรู้สึกที่แบบมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะ แบบนี้เลยนี่ คือมันค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เป็นค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด คือเราชอบมากเลยส่วนตัวเรานะ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบมันแล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนนะ โอเค เราก็จะมาเดินให้ทุกคนดูนะ ดูอันนี้ก็เป็นน้องจิ้งจอกนะ แล้วก็มีให้ทุกคนมองที่พื้นหญ้า แล้วก็พวก ลำต้นของต้นไม้นะ มันก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนไปแบบเป็นหยักๆมากขึ้นอย่างเงี้ย ทุกคนมันแบบดูสวยดีนะ เราก็ชอบมากเลย แล้วก็ นี่นะคะ เดินให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราจะขอไปใส่เป็นเชดเดอร์อีกอันหนึ่งนะ ที่เราจะมาสอนทำอีกคลิปต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใส่มาให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคน เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ เมื่อเราลงคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นเชดเดอร์นะ เดี๋ยวเราจะลง ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ไปเลือกใส่กันได้เลย โอเคทุกคน ก็อันนี้เราก็ใส่เป็นเชดเดอร์นะคะ ก็ท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนไปนะ เป็นเชดเดอร์ที่เราใช้อยู่ประจำเลยนะคะ ทุกคนก็ใส่พร้อมกับ รีสอร์ทแพค นะ มันก็จะแบบสวยงามขึ้นนะทุกคนนี่ก็มีแบบใบไม้ขยับได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนว่าอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะชอบนะ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกชอบมากเลยนะคะ ทุกคนก็ โอเคค่ะ ทุกคนก็ทำตามกันได้ไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะ สอนลงเชดเดอร์อีกตัวหนึ่งที่เราใช้อยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน